สวัสดีค่ะทุกคนนี่วันนี้มาค่ำหน่อยนะคะพอดี พอดีเอ่อดอกของทศกัณฐ์เนี่ยค่ะเขากำลังมามาดูแล้วก็หอมฟุ้งเลยค่ะกำลังบานได้ที่เลยตอนนี้ได้ คือ ได้ ระยะเวลาที่ว่าจะผสมอะค่ะทุกคนแล้วก็เนี่ยพาทุกคนมาดูนะคะว่าวิธีการผสม เออเกสรของดอกบอนที่ว่าจะเอาเมล็ดเนี่ยค่ะว่าทำกันยังไงนะคะมาดูกันว่านี่ผสมดอกนี้ว่าเขาจะติดไหมนี่นะคะต้นแม่เป็นเป็นทศกัณฐ์นะคะนี่ให้ดูความสวยทศกัณฐ์คือยักษ์ บอนสียักษ์ในตับรามเกียรติ์นะคะทุกคน ที่หลายๆคนไม้ที่หลายๆคนตามหาแล้วก็ เอออยากมีไว้ในครอบครองนะคะทุกคนของดีต้นนี้เลี้ยงมานานและต้นนี้ไม้ประมาณ เออไม้ประมาณ ห้าหกเดือนหกเจ็ดเดือนแล้วค่ะเขาก็เลยเริ่มมีดอกตอนแรกนะคะต้นนี้เขาจะทิ้งใบ จะทิ้งใบไปแล้วก็เขาโผล่ใบใหม่ ทิ้งใบแล้วก็ก็พักหัวค่ะแล้วก็โผล่ใบใหม่มานี่โผล่ใบใหม่มานี่ก็แบบสวยสวยมากสวยสุดๆเลยค่ะนี่ คือใบจะกัดสีเต็มที่เลยนะคะถ้าโผล่มาแล้วก็เนี่ยพอโผล่ใบใหม่มาก็มีดอกไม้เรา ได้เก็บผลผลิตค่ะแต่ ต้องลองผสมดูก่อนนะคะไม่รู้ติดไม่ติดเพราะว่าบอนเนี่ย มันมันไม่ คือ มันก็แล้วแต่นะคะบางต้นก็ผสมติดบางต้นก็ผสมไม่ติดนะคะแล้วที่ว่าดีผสมเนี่ยไม่รู้ว่าเราบางต้นเราก็ทำเออผิดพลาดของเขาบางต้นก็ติดบางต้นก็ไม่ติดแล้วแต่นะคะแต่ต้นเนี้ยจะพยายามไม่ติดนะคะทุกคนนี่ทศกัณฐ์ นี่ให้ดูความสวยนะคะทศกัณฐ์นี่สวยตลอดกาลเลยค่ะเดี๋ยว พอไอ้ไอ้แล้วก็ตัวตัวของ ตัวของเออเกสรตัวผู้นะคะเนี่ยดีจะเก็บ เก็บไว้วันก่อนเนี่ยเกสรตัวผู้เนี่ยจะเป็นของ เออ ยูเรนัส เกสรของต้นยูเรนัสแล้วก็ต้นของทวีลาภค่ะเกสรตัวผู้แล้วก็เนี่ยค่ะจะมาผสมกับต้นแม่ แม่ของเขาทศกัณฐ์ค่ะทุกคนนี่หอมนะคะตอนเนี้ยเกสรนี่จะให้ดูว่า จะให้ดูว่าเกสร มันมันจะเห็นใช่ไหมมันมันลำบากหน่อยนะคะถ้ามืดมืดเนี่ยเพราะว่านี่ไม่ได้ ไม่ได้เอา เออไม่ได้เอาไปวางที่สว่างค่ะอยู่อยู่ที่ตู้เนี่ยค่ะตรงนี้นะคะทุกคนตรงเนี้ยจะเป็นกระเป๋า กระเป๋าของนี่เมื่อกี้ไปเพิ่งปลูกวันนี้ปลูกมาทั้งวันเลยค่ะเล็บดำปีเลย นี่ เออ ตรงนี้ค่ะมันจะเป็นไอ้ตรงที่ว่า เราจะผสมนะคะทุกคน มันจะเป็นจะเป็นเอ่อกระเป๋าที่ว่าเราเราจะผสมเราต้องกรีดตรงนี้นะคะกรีดกรีดกรีดออกแล้วก็ จะเหลือ ไอ้ไอ้ต้นวันนี้จะเป็นเกสรตัว ตัวผู้เนี่ยเขาจะบานพรุ่งนี้นะคะทุกคนเกสรตัวผู้เนี่ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตรงตรงที่ว่าเป็นขาวๆตรงนี้ค่ะตรงขาวๆเกสรตัวผู้เนี่ยเขาจะเป็นดอกเป็นเป็นละอองนะคะพรุ่งนี้แต่ว่าจะเป็นคืนพรุ่งนี้วันนี้จะเป็นเกสรตัวเมียเขาจะส่งกลิ่นหอมก่อนให้เราผสมได้ค่ะส่วนเกสรตัวผู้เราต้องมาเก็บพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้เขาจะ หอมแค่ไอตัวเกสรตัวเมียเดี๋ยวจะกรีดก่อนนะคะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคนดีกรีดแล้วนะคะเมื่อกี้นี่นี่กรีดกรีดออกแล้วแล้วเห็นไหมคะนี่เราจะกรีดออกตรงนี้นะคะนี่จะเป็นกาบที่หุ้มดอกเขานะคะ ดอกบอนนี่จะหอมนะคะทุกคนนี่ช่วงนี้ตอนเวลานี้เลยตอนนี้เวลาประมาณ ประมาณเกือบเกือบสองทุ่มอะค่ะ ตีเป็ดถ้าบ้านเราจะเรียก ตีเป็ดภาษาใต้เนี่ย เกือบเกือบ เกือบจะตีเป็ดเกือบสองทุ่มอะค่ะทุกคนนี่ เขาจะหอมเลยนะคะหอมฟุ้งเลยทั้ง ทั้งทั้งแบบเนี่ยในบริเวณเนี่ยจะหอมมากเลยนี่แล้วก็นี่จะเป็นกาบกาบหุ้มนะคะกาบหุ้มของเขาแล้วก็ นี่ เราต้องกรีดนะคะกรีดออกเมื่อกี้เนี่ยกรีดออกกรีดแล้วก็เดี๋ยว ดีต้องกรีดตรงเนี้ยให้มันถ้าถ้าเราวางถ้าจะโดนน้ำโดนอะไรเราต้องต้องกรีดตรงนี้ ออกอย่าให้เขาขังน้ำนะคะทุกคนให้เขาขังน้ำและตรงเนี้ย ส่วนส่วนตรงเนี้ย ที่ที่เราจะเอาไอ้ เนี่ยมีมีพู่กันมาด้วยมันมันลำบากหน่อยนะคะอาจจะลายตามืดตานิดนึงเพราะว่า มันค่ำนี่ ตรงนี้นะคะที่ว่าที่ว่าจะเป็นเกสร ตัวเมีย ที่เราจะใช้ เออผสมนะคะตรงบริเวณนี้นะคะทุกคนนี่ตรงตรงบริเวณนี้ตรงบริเวณเนี้ยค่ะเอาจะเอาเกสรตัวผู้เนี่ยมาแต้ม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 บริเวณนี้นะคะ ตรงเนี้ย ตรงนี้มันไม่ใช่ ส่วนส่วนด้านบนนี้จะเป็น เออ เกสรตัวผู้เขาจะบานพรุ่งนี้ค่ะเราค่อยมาเก็บเกสรตัวผู้เนี่ยไว้ไปผสมกับต้นอื่น พรุ่งนี้นะคะ หรือจะหรือจะถ้าใครมี ต้นเดียวไม่มีเกสรตัวอื่นเนี่ยเราก็ผสมในตัวเองก็ได้ค่ะต้องรอผสมพรุ่งนี้เลยแต่ว่า ถ้าผสมในตัวเองต้องรอเกสรตัวผู้เขาเกสร ต้องรอไอตัวเกสรตัวผู้ตรงนี้ค่ะ มันมองไม่ค่อยชัด ต้องรอเกสรตัวผู้บานพรุ่งนี้แล้วเราผสมคืนพรุ่งนี้นะคะถ้าเราไม่มีตัวอื่นมาผสมแต่วันนี้เดี๋ยวดีดีผสมก่อน มันมันยากมันมองไม่ค่อยเห็นค่ะเพราะว่าแสงไฟมันมันมืดด้วย เดี๋ยวขอผสมแป๊บหนึ่งนะคะเกสรมันอยู่ในถุง เนี่ยค่ะทุกคนดีเต้มมาแล้วนะคะ นี่เต้มเต้มไอ้ละอองเกสรมันมองไม่ค่อยชัด กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเต้มเออเอาเอาผู้กันเนี่ยเราไปไปเอาเกสรตัวผู้ที่เราเก็บไว้เนี่ยนิดนึงนะคะแล้วก็เราเอามาเอามาแต้มตรงที่ เนี่ยค่ะ แต้มเบาๆนะคะทุกคน นี่เออภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะเพราะว่า กล้องมันไม่นิ่งอะค่ะมันไม่โฟกัส ถือยากถือคนเดียว นี่ค่ะ แล้วก็แต้มแต้มแต้มไปนะคะรอบรอบ รอบรอบตรงที่ว่า มันจะเหนียวเหนียวนะคะทุกคนที่ว่าตรงที่ว่าเป็นไอ้ เกสรตัวเมียที่เรา มาผสมเนี่ยค่ะ ก็จะหอมนะคะหอมฟุ้งเลยเกสรดอกบอนเนี่ยจะหอมฟุ้งตอนช่วงเนี้ยค่ะ อืม เราก็แต้มไปให้รอบๆนะคะทุกคนที่เกสรที่ว่า เราเก็บไว้เกสรเนี่ยถ้าเราเก็บไว้เนี่ยเขาบอกเก็บในตู้เย็นได้ประมาณเดือนหนึ่งดีก็ยังไม่เคยลงนะคะแต่อันเนี้ยเพิ่งเก็บได้ประมาณ ประมาณ สามสี่ วันนะคะเก็บใส่ตู้เย็นช่องผักไว้นะคะทุกคนช่องช่องล่างอ่ะ นี่ เราก็แต้ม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  รอบๆนะคะ ที่ดีเคยทำอ่ะดีทำแบบนี้นะคะ บางต้นก็ติดบางต้นก็ไม่ติดมันก็แล้วแต่แต่ส่วนมากถ้าผสมคืนแรกที่เขาดอกหอมคืนแรกเนี่ยดอกบานคืนแรกมันจะติดนะคะทุกคน นี่ บางทีก็มองไม่ทันดูไม่ทันนะคะดอกบานมาคืนที่สองคืนที่สองบางทีก็ผสมไม่ค่อยติด คืนที่สองบางทีจะผสมตัวเขาเองอะค่ะเพราะว่าเอาเกสรของเขาพรุ่งนี้ไอตัวเกสรตัวผู้ตัวนี้ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นละอองเต็มเลยนะคะ ก็จะบาน แต่คืนนี้ตัวเมียก็จะบานก่อนก็จะหอมก่อนเนี่ย นี่มันติด เออตรง นี่ ตรงผู้กันนะคะนี่ผสมแล้วนะคะเรียบร้อย รอดูนะคะว่าว่าเขาจะติดไหมต้นแม่ ทศกัณฐ์ส่วนพ่อเป็น เป็น เอ่อ ทวีลาภกับยูเรนัสค่ะทุกคน รอดูนะคะต้นนี้ว่าถ้าติดลูกเขาจะออกเป็นแบบไหนเพราะว่าแม่เขาสวยมากค่ะทศกัณฐ์นี่ สวยนะคะวันนี้ทั้งวันดีว่าจะทำคลิปเอาหาบอนมาแบ่งทุกคนแต่ว่าไม่มีเวลาเลยค่ะวันนี้วันนี้พอดีย้ายบอนลงกระถางแล้วก็ เออทำตู้บอนใหม่ด้วยตู้เล็กอะค่ะตู้ที่เพาะชำก็เลยไม่มีเวลาเลยนี่ ความสวยของทศกัณฐ์นะคะนี่ทศกัณฐ์ คือทศกัณฐ์นี่มองยังไงก็ไม่เบื่อค่ะเป็นบอนสีที่สวยแบบมีเอกลักษณ์เลยนี่ วันนี้พาทุกคนมาดูนะคะนี่วิธีการผสมบอนที่ดีผสมนะคะได้เมล็ด เออชุดก่อนเนี่ยที่เคยส่งเพื่อนๆไปเห็นบอกว่ามีงอกกันแล้วเห็นว่างอกเออเยอะอยู่ค่ะเพราะว่ามันเป็นเมล็ดใหม่นะคะเมล็ดที่สวนเนี่ยจะเป็นเมล็ดใหม่เก็บ เก็บแบบ เก็บสดๆเก็บแบบไม่ไม่ได้นานนะคะเมล็ดก็เลยมันจะงอกดีหน่อยนี่ พามาชมนะคะทุกคนมืดๆส่วนนี้ อุ้ยกล้องมันปรับยังไง เออ มองไม่ค่อยชัด ปรับปิด อันนี้เรื่องพระนารายณ์นะคะเรื่องพระนารายณ์ เรื่องพระนารายณ์กำลังออกใบใหม่มาสวยมากเลยค่ะทุกคนเรื่องพระนารายณ์นี่เป็นอะไรที่ว่าชอบ แต่มันมองไม่ค่อยชัดค่ะวันนี้ นี่ ส่วนสีชมพูนี่คือม่านนางพิมพ์ค่ะทุกคนสวยชมพูใบใสๆม่านนางพิมพ์ดีจะเป็นคนชอบไม้ชมพูนะคะม่านนางพิมพ์ก็เลยแบบ อยู่ในใจเสมอ นี่ ต้นนี้นะคะต้นนี้ สีปราด สีปราดต้นนี้แบบโตมากเลยค่ะทุกคนโตใหญ่มากเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนกระถางให้ลงกระถางใหญ่เลยสีปราดนี่วันนี้พามาชมแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่ามืดมันมองไม่ค่อยชัดนี่อันนี้อันนี้ผสมคืนก่อนนะคะนี่ทวีลาภที่บอกว่า ทวีลาภเกสรของต้นนี้ค่ะดีเก็บไว้เก็บเข้าตู้เย็นไว้แล้วก็ แล้วก็เนี่ยไม่รู้ว่าจะติดไหมนะคะเดี๋ยวต้องรอลุ้นก่อนว่า เออรอลุ้นอีกสักประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ถ้า ถ้าเขาติดเนี่ยไอ้นี่เขาเขาจะอยู่ได้ ก้านของเขาเนี่ยจะไม่ล้มแต่ถ้าเขาไม่ติดเนี่ยก้านของเขาก็จะค่อยๆเหี่ยวไปนะคะทุกคนก้านดอกรอลุ้นกันว่าจะติดไหม นี่ทวีลาบนี่ทวีลาบต้นนี้พอดีอยู่ที่ร่มอะค่ะสีก็เลยไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่สวยเหมือนกันนะคะทวีลาบเนี่ยถ้าเขากัดสีจริงๆนี่ดูใบนี้แต่ใบนี้ตุ๊กแตนกิน ไม่ค่อยสวย ส่วนต้นนี้ก็มหาราชินีค่ะทุกคน สีชมพูสวยมากมหาราชินีเนี่ย นี่ค่ะพามาชมการผสมบอนนะคะที่ดีผสม นี่ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนมืดมาก นี่มืดมืดที่สุดเลยหอมเนี่ยค่ะในตู้เนี่ยหอมจะหอมทั่วทั้งตู้เลยค่ะบอนสีตอนที่เขาบานเนี่ยค่ะดอกบอนเขาจะหอมมาก นี่สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมี เออเผื่อว่า ถ้าได้หาเดี๋ยวลูกบอนมาได้ก็จะมี มาทำคลิปแบ่งปันบอนสีสวยๆให้ชม หรือว่าเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะมาทำเกี่ยวกับบอนสีเนี่ยค่ะ ชมบอนสีสวยๆนะคะ ทุกคนเลี้ยงบอนสีแล้วมัน เออ มีความสุขนะคะ เลี้ยงบอนสีเนี่ยเขาเขามีความสวยให้เราได้ชมได้ทุกวันนะคะ แล้วก็มี แปลกๆเยอะเกี่ยวกับบอนสีอะค่ะ มี เออมีทั้งลูกเล่นเกี่ยวกับลายสีลายใบ มีทั้งแบบ เรื่องราวเกี่ยวกับ ตัวบอนสีชื่อบอนอะไรแบบนี้เยอะแยะนะคะ เกี่ยวกับบอนสีเนี่ยมันมีอะไรที่ว่าน่าค้นหาเยอะอยู่อะค่ะ ทุกคนนี่สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ